สวัสดีค่ะ เซลมินนะคะ วันนี้มินก็อยู่ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้ก็มีรถมารีวิวเช่นเคยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์คันเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ นั่นก็คือ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX LTD นะคะ เป็นรถปี 2012 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 249,000 บาท จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตาไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ สวยใสใหม่ดูดีไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ล้อ เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ 14 นะ มาพร้อมกับยางใหม่ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ และเราเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกซูเปอร์วีดูปองนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มีชุดแต่งคิ้วกันสาดมาให้นะคะ มาต่อกันในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ เป็นไฟ LED นะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีสเกิร์ตด้านข้างมาด้วยนะคะ มาต่อกันในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะ แบ็คไลท์โดยรวมนะคะเป็นสีดำนะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับ airbag นะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นนะคะ ก็มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าเล่นได้หมดเลยนะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับปุ่มใช้งานง่ายนะคะ ในส่วนของเกียร์ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ หนังไม่มีรอยฉีกขาดเบาะไม่ยุบไม่ย้วยนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องนะคะก็ใหม่มากๆเลยนะคะ เรามีการดูแลเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนแบตใหม่ให้อีก1ลูกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS LTD คันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2012 ราคา 249,000 บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลมินได้เลยที่เบอร์ 064-2236556 นะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมรถคันอื่นๆของเราได้ที่เพจ Facebook นะคะ YouTube และ Line แอดนะคะ หรือใครอยากจะมาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย